วันนี้พี่ลิงจะพามากระโดดน้ำกันนะครับ พากระโดดน้ำชิงแชมป์โลกไปเลยฮึบฮึบ วู้วู้วู้ วู้ วู้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะพบกับเกตอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะ มาอยู่กันในด่าน Obby นั่นเอง ไปดูกันดีกว่าว่า Obby วันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลย
วันนี้พี่ลิงจะพาไปที่ท้องทะเลกันนะครับ ไปชมกันเลยว่าท้องทะเลของพี่ลิงนั้นจะเป็นยังไง ไปเลย
โอ้โห ร่วงเลย <laughs> โอเค โอเค จะตั้งใจโดดแล้วนะพี่ลิง
ตั้งใจเหอะ
โอ้โห อันนี้คือจุด save เลยนะคะเนี่ย โอเค โอเค เราจะไปกันเลย อึบอึบโอเคค่ะ ค่อนข้างไกลเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ปีนขึ้นไปเลย โอ้โห สูงมาก โอเค โอเค โอ้ย ปีนขึ้นไปต่อนะคะ แล้วก็กระโดดลงมาเหรอ คือแค่เนี้ยเหรอ เดี๋ยวนะ กระโดดก่อน โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ไปแล้ว เอ๊ะ อันนี้คืออะไรคะเนี่ย เดินเฉยๆแค่เนี้ยเหรอ โห ไกลมากอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวดูเพื่อนตรงนู้นก่อนนะคะ โอ้โห เดินเหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเกดเดินถึงแล้ว เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงนะ โอเค ตอนนี้เกดก็เดินใกล้จะถึงแล้วนะคะ เย่เย่ถึงแล้ว ด่านต่อไปเนี่ย ให้กระโดดข้ามสิ่งกีดขวางสีแดงนะคะ โอเคไปเลย อึบอึบอึบ ฮึบ โอ้โห คนเต็มเลยนะคะ ตรงนี้ ปีนขึ้นไปอีกแล้ว อันนี้เนี่ย เป็นสไลเดอร์ลื่นลงไปนะคะ โอเค ลื่นไปเลย แล้วก็เป็นกระโดดสีแดงธรรมดานะคะ เป็นคูปนั่นเอง โอเค ไปเลยนะคะ เราตามเขาไปเรื่อยๆ อึบ อึบ โอ้โห แซงมาเลย โอ้โห อันนี้เนี่ย น่าจะห้ามโดนสีแดงเหมือนกันนะคะ โอเค เราจะค่อยๆไปนะคะ โอ้โห เดี๋ยว อันนี้เป็นบันไดหายได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆปีน โอ้ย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  โอ้โห ตายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปใหม่เลย โอเคค่ะ บันไดไม่หายนะคะ บันไดมันจะค่อยๆขึ้นไปแบบ เร็วๆเลยนะคะ เราจะเดินช้าๆ ไม่ต้องรีบมาก เมื่อกี้เนี่ยร่วงเลยนะคะ เพราะว่ารีบเดินนึกว่ามันจะหายไป ถึงแล้ว โอ้โห เรียบร้อย เหมือนกันนะคะ อันนี้คือห้ามโดนสีแดง โอเค โอ้โห สูงมากเหมือนกันนะเนี่ย ชันมาก อึ๊บ ถ้าโดนนี่ต้องโดดใหม่เลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ไปทางนู้นนะคะ โอเค เป็นบอลสีแดงๆนะคะ ปีนขึ้นไปเลย เอ๊ะ โดด โอเค อันนี้ โอ้ย ขวาง ขวาง อ่ะเฮ้อ โอเคค่ะไปต่อกันเลยนะคะ <laughs> อึ๊บโอเค อุ้ยผู้หญิงคนนี้นะคะผลักเราร่วงลงมานิสัยไม่ดีเลยอะ แย่มากโอเคมาแล้วเราจะขึ้นไปทางนู้นนะคะ เย่เย่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอเราไปก่อนอึ๊บเดี๋ยวปีนขึ้นไปเลย เอโอ้โหเจอสีแดงๆอีกแล้วค่ะห้ามโดนนะคะ
ตายไปเลยงาตายไปซะเลยงาทำพี่ลิงตายงา
โอเคอันนี้ห้ามโดนสีแดงเหมือนกันนะคะ ฮึบ โอ้โห เรียบร้อยเจอลูกบอลแล้วไปเลยเย้ เอ๊ะอันนี้คืออะไรคะเนี่ย แล้วแต่เลย <laughs> โอเคโอเคน่าจะห้ามโดนสีแดงนะคะโอเคโอเค เอ๊ะจะยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยแต่ โอ้ยเรียบร้อยไปเลย อึบอึบ โอ้โหเดินไกลอีกแล้ว โอเคค่ะเดี๋ยวเรากลับมานะคะ เราจะถึงเส้นชัยกันแล้วค่ะนี่ไงว่าเราเชียวเราเจอกับทะเลแล้วนะคะเกก็ว่าเอ๊ะพี่ลิงจะพาไปทะเลทะเลมันคือที่ไหนกันนะอ๋อที่นี่นี่เอง
ที่ไงล่ะพี่ลิงบอกแล้วว่าจะพามาเที่ยวทะเล
โอเคเดี๋ยวเราลงน้ำกันเลยดีกว่าโอ้โหนี่คือเราลงน้ำแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี่ลงน้ำแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าที่ทะเลมีอะไรบ้างนะคะมีเป็นเตียงผ้าใบนะคะแล้วก็เป็นเตียงนอนต่างๆโอ้โหมีชุดให้เปลี่ยนด้วยแล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ยเดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งอึ๊บ อ๋อเป็นแพดนะคะแพดเป็นสีเรนโบว์ อันนี้อย่างนี้นี่เองอ๋อแล้วก็มีหลายสีนะคะเดี๋ยวเสื้อผ้าเดี๋ยวค่อยกลับมาดูอีกทีนึงละกันเราไปดูฝั่งนู้นก่อนนะคะว่ามันมีอะไร เอออ๋ออันนี้เป็นแพดเหมือนกันหรือเปล่าแต่เป็นแพดรูปถั่วหรือเปล่าคะ เอออันนี้คืออะไรคะ <laughs> อันนี้เป็นแพดแบบนี้นะคะแพดรูปถั่วคนนั้นเอาไปแล้วนะ อันนี้น่าจะแปลงร่างเป็นตัวต่างๆมากกว่า มีเป็นเจ้าหญิงด้วยแต่เจ้าหญิงเนี่ยแปลงแล้วจะหัวล้านแบบนี้หรือเปล่า <laughs> เจ้าหญิงพีช โอเคมีมาริโอด้วยนะคะเดี๋ยวลองแปลงเป็นเจ้าหญิงดูดีกว่าอึ๊บ นี่มาแล้วโอ้โหแปลงร่างเป็นเจ้าหญิงพีชแล้วโอ้โหเดินเร็วมาก เดินเร็วได้อีกอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราลองเป็นตัวอื่นดูนะคะ โอเคค่ะเกดว่าจะลองเปลี่ยนชุดดูนะคะเป็นชุดหูกระต่ายสีชมพูนี้นะคะโอ้โหหวานแหววฝุดๆเปลี่ยนหรือยัง ฟึบปึ๊บปึ๊บ ชุดนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวลองชุดอื่นดู
เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้เลยแย่แล้ว
เอานี่ไงนี่ไงมาแล้วโอ้โหเดี๋ยว ทำไมหุ่นกันเป็นอย่างนี้ เอ๋คนนี้อย่ามาทำอะไรฉันนะ ไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉัน โอ้โห ดูซะก่อนค่ะ ใส่แว่นด้วยนะคะ เสื้อลายม้าลายอีกต่างหาก พี่ลิงก็หายตัวไป โอเคค่ะ เกสก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
พี่ลิงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สนุกไหมครับ มาเที่ยวทะเลกัน บ๊ายบายนะครับ